เป็นผู้กำกับมือฉมังนะครับผมแล้วก็มีลายเซ็นของตัวเองชัดเจนเลย การเล่าเรื่องนะแล้วก็การถ่ายภาพนะ ที่มันดูน่าสนใจมันมีเทคนิคของเขานะครับผมในการเล่าที่ เขาถ่ายทอดด้านภาพออกมาได้ดูน่าสนใจดูตื่นเต้นในเป็นช่วงๆไป นะฮะเป็นลายเซ็นเขาอยู่แล้วฮะอย่างหนังเรื่องเก่าๆ คือผู้กำกับคนเนี้ย ผมได้ดูหนัง โด่งดังของแกตั้งแต่สมัยผมเรียนยังไม่จบเลยฮะThere Will Be Blood นะ ปีนั้น There Will Be Blood นะครับผมปีนั้นน่ะโอ้โหเดือดมากนะฮะผมจำได้เลย พอโทมัสแอนเดอร์สันนี่ครับ There Will Be Blood นะครับผมแดเนียลเดลูอิสนะครับผมไปเจาะน้ำมันนะครับผมโอ้แล้วก็ดิ้นรนชิบหาย ปีนั้นน่ะ ฟาดฟันกับอันนี้ฮะ No Country for Old Men ของ Coen Brothers นะโอ้โหสุดยอดเลยปีนั้นนะโอ้โหคือเอาอย่างนี้นะ เรื่องไหนก็ได้ เรื่องไหนก็ได้ฮะปีนั้นปี 2007-2008 นะฮะ There Will Be Blood เนี่ยของพอลโทมัสแอนเดอร์สันกับ No Country for Old Men ของโคเฮน สองพี่น้องโคเฮนนะไอ้เหี้ยโหดมากปีนั้น แต่ว่า ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบ No Country มากกว่า แต่ There Will Be Blood ก็แม่งของดีก็มือคือแม่งก็ชอบเหมือนกัน <laughs> รักพี่เสียดายน้องไอ้เหี้ย ผมซื้อทั้งสองแผ่นเก็บมาเก็บไว้ตอนนั้น สนุกทั้งสองเรื่องอะฮะ ไอ้เหี้ย สนุกนะไม่น่าอยู่ปีเดียวกันนะจริงๆอะฮะ แล้วก็เขาก็ผ่านช่วงเวลาหลายช่วงนะ ทำหนังมีอีกนะครับผม หลายเรื่องเลย จนเนี่ยปีนี้ OneBattleAfterAnother เนี่ยก็เขาไม่ได้มือตกนะ เขาก็ทำหนังได้ดีอยู่นะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ ส่วนตัวผมนะ ผมว่าเข้าชิงออสการ์นะครับผม หนังมัน มีทั้งการแสดงที่โดดเด่นของดิคาปิโอนะครับผมแล้วก็ ชอนเพนด้วยนะฮะ เบเนซิโอเดลเทโรด้วยก็คือ4คนน่ะเลจิน่าฮอลด้วยฮะ4คนเนี้ยเอาใครบ้างนะ4คนดิคาปิโอชอนเพน เบเนซิโอเดลเทโรแล้วก็เลจิน่าฮอลนะครับผม2คนที่โดดเด่นก็คือทาง ดิคาปิโอกับชอนเพนนะครับ มีการคือหนังเรื่องนี้เขาขายการแสดงนะครับผม4คนเนี้ยแบบ จัดเต็มนะครับผม เน้นตรงนี้เพื่อหวังจะเข้าชิงนะ แล้วก็อะไรอีก ขอเรื่องบทหนังมีความแยบยลคมคายเฮียนะฮะคมคายก็คือเรื่องเล่าเรื่องอะไร เล่าเรื่องของ คนชายขอบนะครับผมคนอพยพข้ามแดนนะเข้าอเมริกาเนี่ยแล้วก็ต้องเจอปัญหาอะไรบ้างวิถีชีวิตของเขาเป็นอย่างไรนะครับผมเขาต้องเจออะไรบ้างนะครับผม เสียดสีการเมืองด้วยการเมืองในอเมริกาเองนะครับผม มันมีเขาเรียก การทำงานแบบบูรณาการแบบลับๆกันนะครับผมของนักการเมือง ของฝ่ายราชการ ของทหารของตำรวจผู้รักษากฎหมายพวกเนี้ย แล้วก็ทำบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็สร้างผลกระทบ พอสมควรนะแล้วก็ อันนี้ที่ชอบอีกอันก็คือเรื่องของที่มันเล่าอ่ะก็คือ การช่วยเหลือกันการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับผมของผู้อพยพ นะครับผมเชื้อสายเม็กซิกันนี่ฮะ เยอะนะครับหลายล้านคนเลย นะครับเขาช่วยเหลือกันในการ ข้ามมาอยู่ที่อเมริกานะไม่ใช่ช่วยเฉพาะตอนข้ามแดนนะตอนที่มาอยู่ด้วยอะฮะก็ช่วยเขาพูดถึงโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นที่กบดานอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ช่วยเหลือกันแบบ บอกกันส่งสัญญาณกันเป็นเครือข่ายนะครับผมเป็นเครือข่ายช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำให้มีชีวิตอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะไม่โดน กฎหมายรังควาน นะครับตรงนี้ งานด้านเสียงอ่ะส่วนตัวผมอ่ะงานด้านเสียงผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ด้านภาพโดดเด่น นะครับมีหลายซีนที่ต้องจดจำ นะครับที่ต้องจดจำนะ มันมีซีน ที่มันดู epic อ่ะมันดูเขาเรียก มันดู iconic อะฮะ อย่างซีนที่ ท้องแล้วก็ยิงนะครับยิงปืนนะครับผม มันดู iconic วะ นะฮะการถ่ายมันนะ หรือว่าซีนตัวผู้พันนะทหารนะหน้าแดงเลยฮะเลือดเต็มหน้าแล้วก็เดิน ไอ้เหี้ยนักรบโคตรอ่ะนะฮะ หรือตอนสุดท้ายซีนที่ iconic ก็คือมันขับรถไล่ล่ากันนะฮะ แล้วก็มันจะมีเป็นทางแบบโค้งลงโค้งลงอะฮะเป็นทางโค้งลงโค้งลงโค้งลงอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็ iconic มันไล่ล่ากันแล้วก็มันไม่เห็นไง จังหวะที่มันเป็นเนินลงเนินลงหลายเนินนะ เป็น iconic ของหนังนะครับผม แล้วไหนจะฉากไอ้อื่นอีกนะฉากที่มันแบบ ที่ผมเห็นนะที่ ผู้กำกับคนเนี้ยเขาพยายามก็คือเช่นแบบฉากคล้ายๆ long take เบาๆนะครับผม ระหว่างเบนิซิโอเดเทโรนะกับทางดิคาปิโอ สองคนเนี้ย คือมาจากข้างล่างขึ้นไปนะครับผมเดินขึ้นไป ไม่ได้ตัดนะฮะ แล้วก็ต้องแบบต้องบอกกล่าวพวกเม็กซิกันนะเต็มเลยฮะเป็นเครือข่ายนะครับผมเขาเรียกเป็นบ้านใหญ่เฮียพูดอย่างนี้ดีกว่าวะเป็นบ้านใหญ่เม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเดินไปขึ้นไปชั้น2เอาเดิน แม่งชาร์จโทรศัพท์ก็ไม่ได้วะเดินขึ้นมาอีกนะกว่าจะถึงอะไรอย่างเงี้ยเป็น long take นะครับเป็นหลายนาทีเหมือนกันนะฮะ โอ้แล้วก็มีความชุลมุนวุ่นวายนะเพราะว่ามันจะมีพวกทหารตำรวจอะไล่จับอะไรอย่างเงี้ยต้องแจ้งเตือนกันอะไรอย่างเงี้ย เป็น long take ที่น่าสนใจนะฮะ จาเล็ตกับไลอันกอลลิงโคตรเท่นะครับผม กว่ากันแล้วใครแสดงหนังเก่งกว่ากันครับ คือเทียบกันยากครับ นะครับผม คือถ้าเกิดเทียบดีกรีกันอ่ะแล้วกอลลิงไม่เคยได้ออสการ์นะฮะ ไม่เคยได้แค่ เข้าชิงมั้งนะครับผมหรือไม่เคยเข้าเลยมั้งเข้าชิงแหละฮะ แต่จาเล็ตเขาได้นะครับผมแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าไลออนกอลลิงอ่ะเขาเล่นหนังดังกว่าทำเงินกว่า พูดภาษาชาวบ้านคือหนังที่ไลออนกอสลิงเล่นนะฮะประสบความสำเร็จกว่าทำเงินกว่าครับ ถ้าเกิดคำว่าเก่งกว่าเนี่ยหมายความว่าอย่างนั้นน่ะ ก็อย่างที่ผมตอบว่าหนังของไลออนกอสลิงอ่ะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เงินกว่า ส่วนจาเร็ดเลโต้อ่ะหนังเขาไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ค่อยทำเงิน นะฮะมันจะดับ หนังของจาเร็ดนะฮะ อ่ะ ต่อนะ อ่ะทีนี้แหละครับ หนังเรื่องนี้ ก็ ผมมองว่านะ ต้องดูในโรงนะแล้วก็ห้ามพลาดสำหรับ One Battle After Another เนี่ยดูมาแล้วก็คือต้องดูในโรง ห้ามพลาดเป็นหนังที่ดีเลยในปีนี้ อาจจะไม่ถูกจริตคนไทยนะ แต่ว่าคุณจะได้ดูอะไรที่มันสดใหม่แน่นอนเรื่องนี้นะฮะ